สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับ วันนี้พาเด็กๆมา แคมปิ้ง ที่เดิม ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ที่สระบุรี ใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
ทำไมมาโทนสีแดงกันจังเลยวันนี้ ฮะ สามคนเลย มาโทนสีแดงกันเลย ไปกินอะไรกันนะ
ข้าว
ป๊าดดูเด ข้าวผัดอะ
เละแล้ว
ข้าวผัดทะเลกับไข่
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่แดง
มีไก่ปีกไก่ทอด อืมปีกไก่ทอดแล้วก็อะไรเนี่ย
ไม่มีใครกินไก่แดง
ข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรา
หมูสับ
แล้วก็ไข่
ไข่ดาว
แล้วก็ไม่ใช่ไข่ขาว
ไข่ขาว
<laughs> กินแต่เหลือแต่ไข่ขาว
นั่นคือนั่นคือนั่นคือกินแต่ไข่แดง
ไม่ได้ใส่พริก
อันนี้ไข่แดง
อืม
อันนี้ไข่ขาว
อืม บรรยากาศดีครับทุกคน บรรยากาศดี
เอาจะล่างลงไปทำไม
นี่ฮะ บรรยากาศดีดีครับ ตอนนี้มันมืดแล้ว
มีปิงด้วยนะ
มันมืดแล้ว บรรยากาศดี
นั่นน่ะหนูเคยหนูเจอปิงมันอยู่ตรงนั้นน่ะพ่อ
ไม่ใช่ปิ๊งเขาเรียกทาก โอ้ พระจันทร์สวยครับทุกคนดู นู่นน่ะ มองเห็นไหม พระจันทร์สวยครับ มันเป็นพระจันทร์ยิ้มครับวันนี้ สวยๆ อืม สวยดี นี่ฮะ เด็กๆก็อยู่ตรงนี้ มาดูพระจันทร์กัน
อ๋อ
พระจันทร์ พระจันทร์นะไม่ใช่พระอังคาร
หนูชื่อเด็กหญิงอัปสราเฮาซิริ
อะไร
เอ่อ
ทำไม
ไปดูปิงแล้ว
นั่นน่ะ บรรยากาศดีครับทุกคนเนี่ย อากาศเย็นดี
ไปดูปิงแล้ว พระจันทร์ดวงอังคารพระจันทร์ดาวอังคารดวงอาทิตย์
ทำไมต้องบอกชื่อด้วยอ่ะ
กินอิ่มยังอ่ะ
อิ่มแน่
อิ่มแล้ว
ดาวพลูโต
อิ่มมาก
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เฮ้ยไปดูกัน
จ้า
ข้างในห้องครับ พาชม เนี่ย นอนนี่คืนนี้ ดูกระเป๋าเรา ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากนะนอนเนี่ย มีเตียง แล้วก็นอนข้างล่างเลยด้วย นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีอยู่นะ บรรยากาศดี นั่งอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย บรรยากาศดี มีทีวีให้ดู ชัดเจนมาก อากาศดี ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ สระบุรีที่เดิมนะครับ เราก็จะไม่ไปไหนไกลอยู่แค่นี้แหละ สระบุรี ตรงมวกเหล็ก
ตารู้ไหมมันคือตัวอะไร
นะฮะ มวกเหล็กสระบุรีตรงเนี้ยเลยตัวจังหวัดสระบุรีมาประมาณสามสิบ
ตารู้ไหมมันคือตัวอะไร
กิโล ก็จะถึงมวกเหล็ก ทางไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับเราพักกันที่นี่คืนนี้ก็คืนละ
ตารู้ไหมปิ้ง
เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ห้องก็ดีดี
ใหญ่มากเลย
มีโต๊ะด้านหน้าให้นั่งกินข้าว ข้าวนี้ก็ไปซื้อข้างนอกมา แล้วก็มานั่งกินกัน มีที่จอดรถ สบายเนี่ยฮะ จอดนี่เลย เด็กๆก็ไปดูพระจันทร์นู่นน่ะ นะฮะทุกคนเห็นพระจันทร์ไหม ครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบหกองศานะครับ
อาจารย์เมื่อกี้หนูเจอ
เจออะไร
อะไรนะตะขาบ เนี่ย
จริงเหรออย่าไปอย่าไปมันกัดนะ
มันกัดอะไรหนูไปดูตั้งนาน
เดี๋ยวมันกัด
มันกัดอะไรยุงกัด
ไปไป กินอิ่มแล้วก็เก็บยุงนะ โอเคครับ ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมเนาะ นะครับสระบุรีมวกเหล็กครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางเจ็ดสาวน้อย ก็แวะเข้ามาพักดู ที่นี่มันเรียกว่า อะไรนะเปิ้ลสลีพออนเนาะ
สลีพออน
สลีพออนการ์เด้นนะครับ
ต้องเป็นพยาธิเป็นพยาธิ
มันมีห้องละหกร้อยเก้าสิบบาทด้วยนะห้องห้องก็ดี นะครับ โอเคครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราด้วยนะครับ บ๊ายบาย